สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำชิ้นงานชิ้นวางเท้านะครับ เริ่มต้นเราจะวาดที่ top plane วาดเส้นศูนย์กลางก่อนนะครับ จากนั้นก็วาดเส้นขอบต่างๆของตัวชิ้นวางเท้านะครับ โดยคร่าวๆ แล้วเราก็จะวาดสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้เป็นรูเจาะของชิ้นวางเท้า จากนั้นเราจะกำหนดขนาดนะครับ โดยกำหนดขนาดเพียงแค่ครึ่งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น เจ็ดสิบ จะเหลือแค่ สามสิบห้า นะครับ อันนี้เป็นความยาวของชิ้นวางเท้าทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบ ครับ ขนาดรูเจาะนะครับ ห้าสิบ ครับ และก็ระยะห่างรูเจาะกับถึงกลางชิ้นงานนะครับ อยู่ที่ ห้า ขนาดรูเจาะครับ ยี่สิบ แล้วเราก็จะกำหนดมุมนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบสาม องศาครับ จากนั้นเราจะใช้เครื่องมือในการ Copy แบบกระจกนะครับ เราก็เลือกเส้นทั้งหมดที่เราจะ Copy นะครับ จากนั้นเราจะเลือกแกนที่ใช้ในการ Copy จากนั้นเราจะดึงชิ้นงานไปสามมิติ โดยใช้คำสั่ง extrude เป็นระยะ ยี่สิบ มิลลิเมตรครับ โดยให้ดึงออกโดยมีองศาด้วยนะครับ ลู่ออก เป็นแบบลู่ออก เอาออกเราก็จะได้ชิ้นงานชิ้นวางเท้านะครับ